คุณแม่ตั้งครรภ์ที่คลอดลูกไม่ตรงกำหนดไม่ว่าจะก่อนกำหนดหรือเกินกำหนดจะส่งผลเสียต่อทารกในครรภ์ได้ สวัสดีค่ะพบกับโค้ชเลิศพรสอนแม่และเด็กค่ะนำความรู้ดีๆนะคะมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์คุณแม่หลังคลอดแล้วก็คุณแม่ที่กำลังเลี้ยงดูลูกอยู่นะคะวันนี้จะพูดถึงการที่คุณแม่ตั้งครรภ์คลอดลูกไม่ตรงกำหนดจะส่งผลเสียอะไรกับทารกบ้างการคลอดครบกำหนดหรือว่าตรงกำหนดนะคะก็คือการคลอดที่อายุครรภ์สามสิบแปดสัปดาห์ถึงไม่เกินสี่สิบสองสัปดาห์หรืออายุครรภ์สามสิบเจ็ดสัปดาห์กว่าๆนะคะคุณหมอก็ยอมรับได้นะคะสำหรับการคลอดครบกำหนดนะคะหากคลอดก่อนกำหนดก็คือคลอดก่อนอายุครรภ์สามสิบเจ็ดสัปดาห์อันนี้เรียกว่าทารกคลอดก่อนกำหนดซึ่งจะส่งผลเสียต่อทารกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบต่างๆนะคะในร่างกายระบบหายใจระบบทางเดินอาหารระบบผิวหนังนะหรือแม้กระทั่งภูมิต้านทานหากทารกเกิดก่อนกำหนดเนี่ยสิ่งเหล่านี้ก็จะยังเจริญเติบโตยังได้ไม่เต็มที่ได้ไม่สมบูรณ์ถึงแม้เด็กที่คลอดครบกำหนดนะคะสิ่งเหล่านี้ก็ยังทำงานได้ไม่เต็มที่ได้ไม่สมบูรณ์นะคะแต่ว่าการคลอดก่อนกำหนดนะคะบางครั้งคุณหมอก็อาจจะต้องมีความจำเป็นที่จะทำให้คุณแม่คุณแม่เนี่ยต้องสิ้นสุดการคลอดหรือคลอดก่อนอายุครรภ์สามสิบแปดสัปดาห์หรือสามสิบเจ็ดสัปดาห์เช่นคุณแม่ที่มีโรคประจำตัวหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายกับแม่ตั้งครรภ์นะคะขณะตั้งครรภ์ไม่ว่าจะเป็นโรคเช่นโรคหัวใจอ่าโรคหัวใจที่รุนแรงก็อาจจะต้องคุณแม่คลอดก่อนกำหนดโรคไทรอยด์นะคะโรคความดันเบาหวานนะหรือแม้กระทั่งเรื่องของรกถ้าหากรกเกาะต่ำมีเลือดออกรกลอกตัวก่อนกำหนดนะคะก็ส่งผลให้ทารกในครรภ์จำเป็นที่จะคลอดก่อนกำหนดหรือแม้กระทั่งเรื่องของน้ำคร่ำนะคะน้ำคร่ำน้อยมากนะก็ต้องสิ้นสุดการตั้งครรภ์จะต้องนำเด็กมาเลี้ยงข้างนอกจะดีกว่าหรือว่าทารกในครรภ์แฝดนะคะถ้าตั้งครรภ์แฝดเนี่ยส่วนใหญ่นะคะน้อยมากเลยที่จะคลอดครบกำหนดสามสิบแปดสัปดาห์ขึ้นไปหรือแม้กระทั่งสาเหตุอื่นๆนะคะที่อยู่ในดุลพินิจนะของคุณหมอที่มีความจำเป็นที่คุณหมอจะต้องให้คลอดก่อนกำหนดก็ต้องแล้วแต่ดุลพินิจนะคะแนวทางการรักษาแนวทางการคลอดของคุณหมอนั่นเองค่ะแต่ว่าการคลอดเกินกำหนดคือเกินมากกว่าอายุครรภ์สี่สิบสองสัปดาห์เนี่ยส่วนใหญ่จะพบได้น้อยมากๆนะคะส่วนใหญ่อายุครรภ์สี่สิบสัปดาห์สี่สิบเอ็ดสัปดาห์ขึ้นไปเนี่ยคุณหมอก็จะมีการ take action นะคะหรือว่ามีการ ทำวางแนวทางนะคะในการสิ้นสุดการตั้งครรภ์แล้วไม่ว่าจะเป็นการตรวจภายในกระตุ้นปากมดลูกนะคะหรือว่าการเร่งคลอดการกระตุ้นคลอดนะคะหรือว่าบางคนคุณหมออาจจะพิจารณาให้ผ่าตัดคลอดทางหน้าท้องก่อนสี่สิบสองสัปดาห์ก็มีนะคะนี่คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของคุณหมอ ซึ่งพบได้น้อยมากๆเลยนะสำหรับการคลอดที่เกินกำหนดหรือว่าเกิน สี่สิบสอง สัปดาห์ หากมีการคลอดเกิน สี่สิบสอง สัปดาห์ก็จะพบในคุณแม่ที่ไม่ไปฝากครรภ์นะท้องแล้วไม่ไปฝากท้อง ไม่ฝากครรภ์ตามนัดปล่อยให้เลยตามเลย ซึ่งก็จะเกิดปัญหาตามมานะคะ เช่นปัญหาเรื่องของรกแก่ รกเสื่อมนะน้ำคร่ำน้อย ทารกกลืนขี้เทานะหรือว่าเรื่องของทารกเอ่อกลืนน้ำคร่ำนะคะทำให้เด็กมีโอกาสที่จะขาดออกซิเจนในครรภ์ได้ เพราะฉะนั้น การที่มีภาวะเกินกำหนดเนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากๆที่เกิดกับเด็กมากๆนะคะเด็กบางคนนี่ไหมคะผิวหนังเนี่ยลอกเหี่ยวย่นเลย นะคะถ่ายออกมาเป็นถ่ายขี้เทาเลยก็มีนะเพราะฉะนั้นการที่คลอดเกินกำหนดหรือเกิน สิบสอง สัปดาห์เนี่ยเป็นสิ่งที่อันตรายมากกว่านั่นเองค่ะ คราวนี้ถ้าคลอดก่อนกำหนดนะคะหรือว่าคลอดไม่ตรงกำหนดคุณแม่บางคนคือ จำเป็นต้องคลอดก่อนกำหนดก็ส่งผลเสียต่อทารกนะคะแต่เราก็สามารถเลี้ยงดูทารกนะคะด้านนอกท้องของคุณแม่ได้เช่นอาจจะทารกเข้า เอ็น ไอ ซี ยู เพื่อดูแลช่วยเรื่องของระบบทางเดินหายใจนะเรื่องของอ่าระบบทางเดินอาหารนะอาจจะฟีดนมให้นมทางสายยางอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะถ้าหากมีความจำเป็นที่คุณแม่จะต้องคลอดก่อนกำหนดก็จำเป็นที่ต้องคลอดก่อนกำหนดเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นหากเราอยากให้นะคลอดตรงกำหนด นะอายุครรภ์ช่วง สามสิบเจ็ด สัปดาห์กว่าๆขึ้นไปถึงไม่เกิน สี่สิบสอง สัปดาห์เนี่ยเราจะต้องมีการฝากครรภ์ตามนัด หรือมีอะไรผิดปกติต้องรีบไปก่อนนัดเช่นลูกดิ้นลดลงนะคะวันหนึ่งดิ้นไม่ถึง สิบ ครั้งต่อหนึ่งวันในช่วงไตรมาสที่สามหรืออายุครรภ์เจ็ดเดือนขึ้นไปหรือว่ามีน้ำคร่ำรั่วน้ำคร่ำแตกนะคะนี่คุณแม่ก็ต้องรีบไปโรงพยาบาลไม่ต้องรอให้เจ็บครรภ์อันนี้คือเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณหมอเนี่ยค่ะพิจารณาเรื่องของการสิ้นสุดการคลอดคราวนี้สิ่งที่จะใช้ตรวจนะคะว่าทารกในครรภ์เนี่ยมีสุขภาพดีไหมนะคะสิ่งที่ใช้ตรวจประเมินว่าควรจะคลอดก่อนกำหนดไหมคลอดครบกำหนดไหมหรือเสี่ยงต่อการที่เด็กจะคลอดเกินกำหนดก็คือหนึ่งเรื่องของการตรวจสุขภาพทารกในครรภ์อันนี้ก็สำคัญนะคะก็คือการตรวจ เอ็น เอส ที อ่าคุณแม่ที่มีภาวะเสี่ยงเรื่องของท้องปั้นท้องแข็งก่อนกำหนดก็ต้องตรวจดูนะคะว่ามีท้องปั้นบ่อยไหมมีเด็กดิ้นดีไหมนะคะหรือแม้กระทั่งการตรวจภายในดูว่าปากมดลูกปากมดลูกเปิดมากน้อยแค่ไหนคุณแม่เจ็บท้องคลอดมาถ้าปากมดลูกยังเปิดแค่ หนึ่งถึงสอง เซนไม่เกิน สามถึงสี่ เซนนะคะอายุครรภ์ยังไม่ครบกำหนดที่จะคลอดคุณหมออาจจะให้ยายับยั้งการคลอดไว้นะหรือแม้กระทั่งเรื่องของอัลตราซาวด์ดูนะดูน้ำคร่ำเป็นยังไงน้ำน้อยหรือมากเกินไปไหม ดูลักษณะของรกรกแก่รกเสื่อมหรือยังอายุครรภ์สี่สิบสัปดาห์สี่สิบเอ็ดสัปดาห์ไปแล้ว รกเริ่มแก่เริ่มเสื่อมแล้ว หรือเรื่องของการที่คุณหมอพิจารณานะคะ เรื่องของสิ้นสุดการตั้งครรภ์เช่นอาจจะเป็นยาเร่งคลอดนะคะ หรือการผ่าตัดคลอดทางหน้าท้อง อันนี้คือขึ้นอยู่กับดุลพินิจของสูติแพทย์นะคะ ที่ดูแลคุณแม่ในเวรนั้นๆนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นการที่คุณแม่นะคะ คลอดครบกำหนด หรือว่าคลอดตรงกำหนดนี่เป็นสิ่งที่ดี เพราะทำให้ทารกเนี่ยค่ะมีความพร้อมนะคะ ในการเจริญเติบโตสู่โลกภายนอก ไม่ควรจะคลอดก่อน สามสิบเจ็ด สัปดาห์ และไม่ควรจะคลอดเกินกำหนด คือเกิน สี่สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป นี่คือคลิปความรู้ดีๆนะคะ ที่นำมาฝากสำหรับคุณแม่ตั้งครรภ์อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง และหัวใจกันด้วย เมื่อมีคลิปดีๆเราจะได้เจอกัน แล้วพบกันใหม่อีกทีคลิปหน้า สวัสดีค่ะ